เกาะสมุย เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ต่างขนานนามว่าเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทย ด้วยแหล่งธรรมชาติที่สวยงาม น้ำทะเลใสบริสุทธิ์และหาดทรายขาว มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่า 2.6 ล้านคนต่อปี ในปัจจุบันสามารถเดินทางมาเกาะสมุยได้เพียง 2 รูปแบบเท่านั้น คือทางอากาศและทางน้ำ ซึ่งไม่สามารถเดินทางได้ตลอด 24 ชั่วโมง เป็นข้อจำกัดในการเดินทางและขนส่ง ที่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ต่อภาคธุรกิจท่องเที่ยว และเป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้ามรสุม การทางพิเศษแห่งประเทศไทย จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสมโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทำให้เดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะดวก ปลอดภัย และสนับสนุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม จากผลการศึกษาโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย มีระยะทางรวม 37.41 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 2 จังหวัด 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอดอนสัก และอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี และอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช โครงการมีจุดเริ่มต้นในพื้นที่ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณทางหลวงหมายเลข 4142 โดยอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านน้ำฉาไปทางอำเภอดอนสัก 800 เมตร มีการออกแบบเป็นทางแยกต่างระดับรองรับการเดินทางเข้าออกโครงการ ทั้งจากฝั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝั่งอำเภอดอนสักได้อย่างครบถ้วน โครงสร้างถนนในช่วงต้นทางออกแบบเป็นทางพิเศษขนาด 4 ช่องจราจร มีเกาะกลางและรั้วกั้นตลอดแนวเส้นทาง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทาง มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ในบางช่วงจะมีทางบริการ เพื่อเชื่อมต่อโครงข่ายบนท้องถิ่นเดิมตามความจำเป็น เมื่อแนวเส้นทางวิ่งมาถึงพื้นที่ตำบลควนทอง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช จะเป็นทางพิเศษยกระดับข้ามทางหลวงหมายเลข 4142 โดยอยู่ห่างจากแยกน้ำโฉไปทางอำเภอขนอม 900 เมตร ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นจุดเข้าออกโครงการจุดที่ 2 ที่รองรับการเดินทางเข้าออกโครงการ จากตำบลควนทอง อำเภอขนอม และจากตำบลดอนสัก อำเภอดอนสักได้อย่างครบถ้วน ด่านเก็บค่าผ่านทางตั้งอยู่บริเวณกิโลเมตรที่ 8+500 ของโครงการ จัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษในรูปแบบเงินสด MTC และแบบอิเล็กทรอนิกส์ ETC โดยมีอาคารศูนย์ควบคุมพิเศษ CCB อาคารหน่วยกู้ภัยและซ่อมบำรุง สถานีตำรวจทางด่วน ด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุก และมีที่พักริมทาง Rest Area ให้บริการทั้งสองฝั่ง หลังจากนั้นแนวเส้นทางจะเริ่มยกระดับเข้าสู่ช่วงโครงสร้างสะพานข้ามทะเล ขนาดสี่ช่องจราจร ที่รองรับระบบสาธารณูปโภค เช่น ท่อประปา สายสื่อสาร และสายส่งไฟฟ้า เพื่อบูรณาการโครงสร้างพื้นฐานร่วมกัน โครงสร้างสะพานข้ามทะเลของโครงการออกแบบเป็น 3 รูปแบบได้แก่ ช่วงสะพานทั่วไปจะเป็นสะพานคานคอนกรีตรูปกล่อง ซึ่งเป็นโครงสร้างส่วนใหญ่ของสะพานในโครงการ เนื่องจากมีความแข็งแรงและเหมาะสมกับพื้นที่ ต่อมาคือ สะพานขึง ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึงท้องสะพาน 50 เมตร เพื่อรองรับการเดินเรือบรรทุกสินค้า เรือเฟอร์รี่ และเรือราชการได้อย่างปลอดภัย และในช่วงที่แนวเส้นทางเข้าใกล้เกาะสมุย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแนวปะการังอยู่ โครงการจึงออกแบบเป็นสะพานคานขึง เพื่อหลีกเลี่ยงพื้นที่อ่อนไหว และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อแนวเส้นทางขึ้นฝั่งเกาะสมุย บริเวณตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย โครงสร้างจะกลับเป็นถนนระดับดินเดิม และเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 4170 ที่กิโลเมตรที่ 9+000 ออกแบบเป็นสามแยกระดับดิน ควบคุมการจราจรด้วยสัญญาณไฟ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของโครงการ รวมระยะทางทั้งสิ้น 37.41 กิโลเมตร โครงการจะเปิดให้บริการในปีพุทธศักราช 2576 คาดว่าจะมีปริมาณจราจรเฉลี่ย 3,000 คันต่อวัน มีรายได้เฉลี่ย 3.25 ล้านบาทต่อวัน และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านมูลค่าการลงทุนของโครงการ ครอบคลุมค่าออกแบบ ค่าก่อสร้าง ค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน ค่าดำเนินงาน และค่าบำรุงรักษา การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ดำเนินการในระยะเตรียมการก่อสร้าง ระยะก่อสร้าง และระยะดำเนินการ ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน รวมทั้งนำข้อเสนอแนะของประชาชนมากำหนดเป็นมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ควบคุมฝุ่นละออง เสียง และความสั่นสะเทือน ให้ไม่เกินค่ามาตรฐาน ติดตั้งม่านดักตะกอนระหว่างก่อสร้างฐานรากในทะเล ลดผลกระทบต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของโลมา พะยูน และทรัพยากรในทะเล ลดผลกระทบจากน้ำทิ้ง และขยะที่เกิดขึ้น จัดให้มีระบบแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินบนทางพิเศษ พร้อมทั้งจัดเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่กู้ภัยตลอด 24 ชั่วโมง ด้านการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ผ่านการจัดสัมมนาเพื่อนำเสนอข้อมูล และรับฟังข้อคิดเห็นของส่วนต่างๆ มาประกอบการศึกษาโครงการ นอกจากนี้ โครงการยังได้ลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานด้านสาธารณูปโภค เพื่อบูรณาการระบบสาธารณูปโภค ร่วมกับโครงสร้างหลักของสะพาน และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้โครงสร้างพื้นฐานร่วมกัน ภายหลังจากการศึกษาแนวเส้นทาง รูปแบบโครงสร้าง และการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครบถ้วนแล้ว โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย ได้กำหนดกรอบแผนการดำเนินงานในขั้นตอนถัดไป เพื่อให้การพัฒนาโครงการเป็นไปอย่างรอบคอบ โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปีพุทธศักราช 2576 เพราะการพัฒนาประเทศไม่ใช่เพียงการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แต่คือการสร้างอนาคตของผู้คน และนี่คือทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย โครงสร้างแห่งอนาคต